สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันในแปลงของเฮโรดนะครับแปลงนี้เป็นแปลงหลัก
ครับ
ก็เนาะสดใสขึ้น <laughs> วันนี้วันนี้มีเสื้อน้องๆที่เขา
ครับครับ
อุดหนุนเราแล้วเขาก็ให้เสื้อมาใส่นะครับ
ครับ
เฮโรดครับตอนนี้ในแปลงตอนนี้อยู่ในช่วงไหนครับ
คือตอนนี้ครับ ทางช่องเรานะผมกับพี่กบก็เป็นห่วงนะครับสำหรับปีนี้อากาศมันไม่หนาวเหมือนทุกปีนะอากาศอุ่นนะครับแล้วก็การแตกใบอ่อนของทุเรียนเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเนาะ
ครับ
สรุปสุดท้ายนะครับยิปซัมเนาะเราก็ต้องใส่นะครับแต่ทีนี้บางคนทำไม่ทันนะครับยิปซัมใส่ไม่ทันหรือหาไม่ได้นะครับเพื่อนๆ หาดีเกลือฝรั่งมาเนาะดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับมาหว่านรอบโคนต้นก่อนนะต้นขนาดผมนะครับคุณบีประมาณนี้เนาะก็ประมาณสามขีดนะครับหว่านรอบโคนต้นนะใส่แก้ไขไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หายิปซัมยังไม่ได้นะใช้ดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับใช้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วทางใบก็ตามเดิมเหมือนที่เราเคยทำมานะศูนย์ ห้า ห้าสิบสอง สาม สี่ สามขีดถึงครึ่งกิโลนะต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ บวกแมกนีเซียมด้วยนะครับทำให้ใบแก่เร็วที่สุดนะสำหรับของผมเนี่ยมันทันครับไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแตกใบอ่อนตอนนี้แล้วขึ้นลูกแล้วเนี่ย ระวังนะครับหาดีเกลือฝรั่งมาใส่ ในระหว่างที่ยังหายิปซัมไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องใส่ยิปซัมนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับจากทางช่องเรานะครับ
อืมครับครับนี่ตอนนี้ ที่ยิปซัมข่าวสารข้อมูลตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหได้ข่าวว่ามันขาดตลาดมากๆเลย
อ่าพี่กบลองนะ ครับ
เอ่อคุณโรจน์ครับยิปซัมที่คุณโรจน์พูดถึงเนี่ยยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหม
อ่ายิปมันอย่างนี้นะครับพี่กบ
ครับ
มันจะพูดอย่างถ้าหาไม่ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะแต่เพื่อนๆขอให้หานะหาที่ข้างกระสอบเขียนว่าแมกนีเซียม
อืม ครับ
อ่าแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันเนี่ยคือที่ผมพูดมาทั้งหมดอะ
อืม
ทำไมผมย้ำให้ใส่ให้ใส่ยิปซัม
ครับ
คือยิปซัมนะคือธาตุรองเนาะ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงนะครับผมดูงานวิจัยของดรสุวิเมตตาแล้วก็นำมาบอกเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้แต่ปุ๋ยเคมีนะฮะ
อืม
ช่วงเร่งดอกใส่แปดยี่สี่ยี่สี่พอหลังจาก ติดลูกเล็กๆใส่สูตรสิบหกหรือสิบห้า สามตัวพอขึ้นลูกเท่าไข่ไก่หรือโตเท่ากระป๋องนมใส่สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดบวกสอง ที่พูดมาทั้งหมดคือธาตุอาหารหลักครับ แต่ธาตุอาหารรองไม่มีใครเคยพูดกันนะครับ
อืม
พอทางช่องเราออกมาพูดกันเนี่ยทำให้ทุกคนตื่นตัวทุกคนทุกคนรู้ทันทีเลยครับว่าที่ผ่านมาเราใส่แต่ธาตุหลักธาตุรองเราไม่เคยใส่
แต่ตอน ตอนนี้แพงมากเลยปุ๋ยถ้าหลัก
ครับ ก็ก็ทีนี้ครับธาตุหลักก็แพงเนาะและธาตุรองก็มีความจำเป็นนะครับผมฉะนั้นผมกับพี่กบนะด้วยความเป็นห่วงนะครับก็อยากให้
อืม
อยากให้ใช้นะยิปซัมอ่ะจำเป็นต้องใช้แหละครับเพื่อนๆยังไงต้องใช้เนาะ
อืมทำให้มันมันประหยัดต้นทุนเยอะเลยเพราะว่ามันถูกมากนะถ้าพูดถึง
อ่าหนึ่งประหยัดต้นทุนสองทุเรียนมีสุขภาพที่ดีครับ ด้วยความเป็นห่วงนะจากพี่กบนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ หายิปซัมไม่ได้ในพื้นที่ของเพื่อนๆนะหายิปซัมไม่ได้นะครับแต่ทีนี้ว่าทาง ทางเพื่อนๆเรานะอยู่ทั่วประเทศเนาะ
ครับ
ที่ใช้อาหารพืชของเราเนี่ยแล้วหายิปซัมไม่ได้ต้องการเติมเต็มให้อาหารพืชเราเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ทุเรียนของท่านสุขภาพดีเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะถ้าที่สำหรับคนที่หายิปซัมไม่ได้นะโทรมาหาพี่ตรงนี้ต้องขออนุญาตพี่กบนะรบกวนให้โทรมาหาพี่กบนะครับ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้คุณโรจน์ครับ มีคือผมอยากจะฝากอย่างนี้ด้วยครับ คือคิดได้พอดีเลยก็คือ ใครร้านไหนร้านเกษตรนะ
ครับครับ
ที่อยู่ทั่วประเทศนะที่มียิปซัมหรือมีข้อมูลที่คุณโรจน์แนะนำตรงนี้มีของมีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ได้นะ
นะ ครับ อ่าอ่าครับ
โทรติดต่อพี่กบมาส่วนตัวได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นข้อมูลไว้เผื่อเพื่อนๆที่ใช้อาหารพืชเราอยู่ทั่วประเทศมีเยอะมากนะครับ
ครับ นะ
เขาจะได้ไปใช้บริการท่านนะครับผมจะได้รู้ว่าท่านมียิปซัมหรือมีสิ่งเหล่านี้นะครับ
เออ ครับเพราะ
ติดต่อส่วนตัวมาได้เลยครับ
เพราะอย่างนี้นะครับพี่กบจริงๆแล้วเนี่ย คือ คือก็ไม่มีใครผิดใครถูกเนาะแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ทาง ทางใครก็แล้วแต่นะแนะนำกันให้สายปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรนู้นนะสูตรนี้นะไม่มีใครพูดเรื่องธาตุรองเนาะธาตุรองจะหาเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ยิปซัมอ่ะก็มันก็มีราคาแพงเนาะทีนี้ผมก็เลยเห็นเห็นใจนะครับด้วยหนึ่งสภาพอากาศปีนี้อุ่นแล้วก็ตันแตกใบอ่อนรุนแรง
อืม อืม ครับ
แล้วต้นหนึ่งอ่ะบางทีทุเรียนต้นหนึ่งมีสองรุ่น
ครับ
ทีนี้ปัญหาการแย่งอาหารกันนะเยอะแต่เมื่อเรายังทำแบบเดิมเดิมๆอยู่
อืม
ปีนี้ผมกลัวว่าเพื่อนๆเราจะได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร แล้วเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามาตรการเข้มงวดเรื่องโควิดอ่ะที่จะ
อืม
นำทุเรียนเข้าประเทศจีนอ่ะเข้มงวดแค่ไหนนะฮะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าทุเรียนราคามันไม่ดีเหมือนทุกปีนะ เพื่อนๆที่ลงทุนโดยที่ไม่คำนึงถึงต้นทุนการผลิตเนาะ
ครับ
อะไรแพงเอาหมดอะไรแพงเอาหมดอ่ะที่ผ่านมาได้กำไรครับแต่ถ้าปีนี้เกิดอะไรขึ้นมาแล้วจะทำให้เพื่อนๆเราไม่ได้กำไรเท่าที่ควรเนาะก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะต้องใช้ครับ
ครับ
ปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อนๆ
อืม
ผมแนะนำสิบห้า ห้า ยี่สิบ
ครับ
พอใกล้ๆผลมีอายุแปดสิบวันเก้าสิบวันค่อยเปลี่ยนเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะฮะอันนี้เป็นผมเอางานเอางานวิจัยดรสุมิตามาบอก ถ้าเพื่อนๆเชื่อแนวทางผมก็ลองใช้ดูนะหนึ่งประหยัดต้นทุนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจใช้แนวทางเดิมก่อนนะครับเพื่อนๆครับเราต้องทำแนวทางใหม่เพราะว่าโลกปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ
ครับ
อย่าเชื่อสวนข้างๆที่เขามีทุนนะครับ
ครับ
จริงไม่จริงเขาบอกเราหมดหรือเปล่าไม่รู้ ลองแนวทางผมไปใช้บ้างแล้วแนวทางเพื่อนๆบ้างนะอยากให้เพื่อนๆ
อืมอย่างกรณี
ทำแล้วได้ตังค์ครับ
อย่างกรณีคุณโรจน์ใช้ยิปซัมมาในระยะหนึ่งนะใช้มาแล้ว ตอนนี้ตอนที่คุณโรจน์ใช้ช่วงแรกคือช่วงช่วงไหนนะ
เอ่อคือจริงๆแล้วผมใช้ช่วงครั้งแรกเลยนะ
ครับ
เอ่อต้องต้องใช้เอ่อมะเขือพวงเล็กเนาะ
มะเขือเออมะเขือพวงเล็กครับ
ครั้งแรกนะ ครั้งที่สองผลเท่าไข่นกกระทา
ผลเท่าไข่นกกระทา
ครั้งที่สามผลนับจากดอกบานร่วงหมดแล้วนะฮะหางหางแย้เริ่มขึ้นแล้ว
อืม
นับไปเลยครับอีกแปดสิบวัน
ครับ
ครั้งที่สามครับ
อ๋อ ครั้งละประมาณกี่โลถ้าต้นไซส์นี้ครับ
ไซส์นี้ครั้งละโลครึ่งครับพี่กบ
โลครึ่ง
ไม่เกินสองโลนะเลยโลครึ่งไม่เกินสองโล
ครับ
หว่านแบบแผลนะครับเพื่อนๆหว่านให้ทั่วสม่ำเสมอเลยนะครับ
ครับ
แล้วรดน้ำตามเนาะยิปซัมเป็นผงนะครับเพื่อนๆ
อืม
ผมอยากให้เพื่อนๆใช้อย่างผงนะเพราะอย่างอย่างเม็ดนะเพื่อนๆครับเราตีน้ำอย่างผงนะครับ ผมให้เพื่อนๆคิดวิเคราะห์เองเนาะอย่างผงเราตีเราเราใส่วันนี้ตีน้ำวันนี้
ครับ
เริ่มละลายแล้วนะครับเริ่มละลายแล้วแต่ว่าอย่างเม็ดเนี่ยเพื่อนๆต้องตีน้ำอย่างน้อยถึงห้าครั้งนะครับกว่าจะละลายหมด
กว่ามันจะแสดงผลมีเอาไปใช้ได้กี่วันครับยิปซัม
อย่างน้อยยี่สิบห้าวันครับอย่างน้อยยี่สิบห้าวันนะครับเพื่อนๆ
อ๋อ แต่สิ่งที่คุณโรจน์ใส่หรือสิ่งที่ได้จากการใช้อะข้อดีของมันคืออะไรครับ
ข้อดีนะครับเพื่อนๆสีใบจะเข้ม สีใบจะเข้มแล้วก็
อืม
อย่างที่เรารู้อะในในยิปซัมอ่ะมันจะมีแคลเซียมสูง
ครับ
มันจะช่วยลดการหลุดร่วงการขึ้นลูกดีผิวสวยครับหนามสวย
อืม
แล้วสำคัญที่สุดนะครับ รสชาติของทุเรียนของเพื่อนๆจะรสชาติดี
สีดีรสชาติดีด้วย
รสชาติดีต้น เพื่อนดูคุณบีลองซูมให้เพื่อนๆดูนะใบมันจะดำไม่ขาดฮะใบสีดำไม่ถอดสีฮะทั้งๆที่ตอนนี้หน้ากำลังร้อนนะบางเจ้าใบเริ่มใบเริ่มจะเป็นสีเหลืองแล้วนะฮะของเรายังดำเข้มมันอยู่นะฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ อันนี้อันนี้ยืนยันได้นะครับพี่กบยืนยันได้กับกับที่อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
อ๋อถ้าแก้ปัญหาเรื่องการรุดร่วงอย่างกรณีที่บางท่านที่ทำใบไม่พร้อมอะไรต่างๆ ก็ยิปซัมก็ช่วยได้ในระดับที่ดีใช่ไหมฮะ
ระดับ ระดับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่กบ
โอ้นะฮะตรงนี้นะครับแต่ส่วนของเรานี่ไม่มีผลเรื่องของ การตลาดเรื่องยิปซัมอะไรเลย
โอ้ไม่ไม่ผมอยากให้เพื่อนๆทำทุเรียนแล้วมีคุณภาพดีเนาะและอีกอย่างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ใช่รุ่นผมนะคือผมเนี่ยใบดอกยังไม่บานนะใบอ่อนใกล้ๆแก่แล้วถ้าเพื่อนๆไม่อยู่ระยะนี้เนาะใบกำลังออกเนี่ยเพื่อนๆถ้าหายิปซัมไม่ทันที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะย้ำอีกครั้งนะ
ครับ อืม ครับ
หาดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตมาหว่านก่อนเลยครับไซส์ขนาดผมนะใส่ไปสามขีดเลย
อื
ครับใส่สักสองรอบสองรอบนะห่างกันหนึ่งเดือน
มโอ้โห โอ้ยขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยที่มาแบ่งปันเรื่องนี้ครับบางทีหาไม่ได้จริงๆนะยิปซัมตอนนี้ขาดตลาดค่อนข้างขาดตลาดผมได้ข่าวว่าร้านใหญ่ในจังหวัดจันทบุรีนะไม่เคยมียิปซัมเลย
นะ ต้องต้องช่วยกันแล้วครับ นะ ครับครับ
แต่ตอนนี้สั่ง จากโรงงานเนี่ยเป็นร้อยตั้นเลย
โอ
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะขาดตลาดอีก
ครับครับ ช่วยกันเนาะช่วยกันครับช่วยช่วยกันบอกต่อครับฮะ
เพราะฉะนั้นในอย่างอื่นมันต้อง ครับครับ แล้วก็ทีนี้ก็ในส่วนของพี่กบเนี่ยฮะก็มีนะ อันนี้คือจะขายบ้างละ จะขายบ้าง
<laughs> ครับฮะฮะฮะครับ
<laughs> จะขายบ้างแล้ว ทุเรียนที่ของคุณโรจน์นี่นะครับ คือที่เราทำมาเนี่ย เรามั่นใจเนาะเห็นความเป็นไปเพื่อนๆหลายคนก็อยากทาน
ครับครับ
เพื่อนๆหลายคนเลยว่าแบ่งได้ไหมปีนี้อยากให้ลงไหมอะไรไหมก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้น
ครับ
ก็เลย นะเพื่อจะทำการตลาดขายทุเรียนนะฮะในแปลงของเฮียโรจน์มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบต้น
อ๋อ ครับ
ก็น่าจะเท่าไหร่ก็ได้นะ เห็นบอกว่าคุณโรจน์ว่าเรา
ฮะ
ว่าจะปล่อยสักนะครับ สัก พัน พันลูกอะไรเงี้ย
อ่าครับครับลองดู
น่าจะได้ไหมพันลูก
ก็คือเราก็คัดคุณภาพให้เพื่อนๆนะประมาณพันลูกเนาะ
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆผมอยากจะ อยากจะพูดแบบนี้ครับเนาะพี่พี่กบอันนี้ถ้าพี่กบจะขายนะผมอยากจะให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ
ครับครับ ครับ
เพื่อนๆลองลองเปิดใจไหมครับว่าทุเรียนที่ใส่ยิปซัมฉีด สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก จังหวะที่ผลอายุเก้าสิบวัน รสชาติจะเป็นยังไง
อืม
เพื่อนๆไม่เคยกินทุเรียนเมืองนนท์ผมขอโม้นิดนะ
อ่า
ไม่เคยกินทุเรียนเมืองนนท์อ่ะ
ครับ
ลองลองลองชิมทุเรียนสวนผมไหมครับลองดูนะคน
อืม
คนละหนึ่งลูกก็ได้ครับว่า ทำแล้วอร่อยแค่ไหนนะคือต่อไปเนี้ยทุเรียนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่กบ
ครับ
มันไม่ใช่แค่นี้เนาะ ถ้าทุเรียนเยอะขึ้นเนี่ยคุณภาพสำคัญแล้วครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ใช้ตัวยิปซัมไม่ใช้ตัว
คือ
สิบสามศูนย์ สี่หก ไม่เน้นคุณภาพเติมอาหารทุเรียนให้ครบรสชาติทุเรียนเพื่อนๆจะไม่อร่อยเท่าที่ควรครับ
คือเราอยากจะ
นะ
พูดถึงว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ทานได้สัมผัสได้ ลิ้มรสนะคือคุณภาพทุเรียนคุณภาพแบบนี้ที่เราทำแบบนี้ เนาะผมมั่นใจว่านะท่านได้ได้ทานเหมือนปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วก็ได้ทานเอาสุดยอดมากๆเลยคำว่าทุเรียนอร่อยเนี่ยคือยังไงครับที่
นะ นะ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ ผมผมอยากจะพูดงี้เนาะ เอ่อ จริงๆเพื่อนๆทุกคนที่ขายออนไลน์ปีที่ผ่านมามีมีปัญหานะครับ
ครับ
เรื่องทุเรียนเม็ดขาวแต่ว่าเนื้อเนี่ยอร่อยสีได้นะสีเนื้อได้อ่าอร่อยแต่เม็ดสีขาวเนี่ยคืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่าจากประสบการณ์ที่พี่ชายผมทำนะแล้วบอกผมมานะครับ
อืม ครับ อืม
เกี่ยวกับเราเนี่ยเติมสารอาหารที่ไม่สมดุลให้กับต้นทุเรียนเรา
อืม
พอเติมไม่สมดุลขยายแต่เนื้อเนาะแต่เม็ดไม่ได้ไปด้วยครับทำให้เม็ดขาวแต่เนื้อแก่
ครับ
ทีนี้ว่าก็มีปัญหาอีกครับว่าส่งไปแล้วเพื่อนๆบอกว่าเม็ดขาวเนี่ยยังไม่แก่ดีขอเคม
อืม อืม
ก็มีปัญหากันอีกครับทีนี้ผมก็เลยออกมาพูดเรื่องยิปซัมเนาะพอพูดเรื่องยิปซัมปุ๊บ
ครับ
กระบวนการสุกแก่ของของทุเรียนเราเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติพี่กบ
ครับ
เนื้อก็ได้แล้วก็เอ่อเม็ดก็ได้เนาะ
ระยะเวลาความแก่อะไรก็ธรรมชาติปกติ
แล้ว ก็ปกติครับแล้วก็เน้นอาหารพืชจุลธาตุนะฉีด
ครับ
คือมันจะสมบูรณ์นะครับพี่กบ แล้วอีกอย่างผมอยากให้เพื่อนๆลองชิมเนาะลองเปิดใจครับเพื่อนๆ
อืม
พี่กบจะขายลูกเท่าไหร่ผมยังไม่ได้คุยกันนะ
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองดูสิครับว่าทุเรียนที่ใส่ยิปซัม ฉีด ทำแบบที่ผมทำมาเนี่ยรสชาติจะแตกต่างจากเพื่อนๆเคยทำแค่ไหนนะฮะ
ครับ
แต่เท่าเท่ากันนะเพื่อนๆเท่ากันเนี่ย เท่ากันแล้วอะไรมันคือแตกต่างเอาไปพิสูจน์เอาไปแกะกินดูเลยครับดูว่ามันแตกต่างยังไงนะทำไมผมถึงพูดว่ายิปซัมดีนะฮะ
ครับ ครับ
ลองดู
คือลูกที่พี่กบอยากจะส่งให้เพื่อนก็คืออยู่ประมาณสักสามโลนะพร้อมกินนะ
ก็ก็
มันอาจจะต้องมากกว่านั้นแต่ว่าพอ
มันจะสุกแล้วมันก็จะยุบลงเนาะครับนะ
สุก เออจะยุบจะยุบลงประมาณสักสามโลแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักต้องมากกว่านั้นตอนตอนเก็บมันต้อง
ครับ ครับ
ต้องหนักกว่านั้นนะครับ
นะ
ครับ
ลองดูครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจนะลองทักเข้ามาหาพี่กบนะลองดูลองชิมดู
ถ้าพี่กบจะขอสักอ่าหกร้อยเก้าสิบพร้อมส่งเลยครับ อ่าแต่ว่าโอนเนาะไม่ได้เก็บเงินปลายทาง
อ๋อต้องโอนมัดจำไว้ก่อน
ถ้าโอนมาจำ
ครับครับ
อย่างนี้จะได้ไหมเพื่อนๆครับถ้าได้นะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปแล้วก็ผมจะส่ง link รับจอง
เอ๊ะพี่กบเป็นเป็นเบอร์โทรได้ไหมเพราะปกติเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจนะลงเบอร์โทรให้ให้เห็นสักครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ อ่า มีเบอร์โทรด้วยมีเบอร์โทรด้วยนะครับเดี๋ยวก็ผมจะนั่นไปนะฮะ
ครับลองดูเนาะนะ นะ
ก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับอาอยากจะพิสูจน์นะฮะสิ่งที่คุณโรจน์ทำเงี้ยบางทีบางคนอยู่ไกลๆนะเดินทางมาไม่สะดวกครับแต่อยากจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณโรจน์ใช้แนวทางนี้ทุเรียนอร่อยจริงไหม
นะ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยฮะจริงๆแล้วอะตามตลาดสี่มุมเมืองอะไรเขาขายกิโลเป็นพันนะ
ครับ
เขาปอกเขานั่น
ตลาดอตกนะครับครับ
ใช่ใช่บางบางอย่างเมืองนนท์นี่เท่าไหร่ก็นะครับ
ครับ
นะฮะลูกเป็นหลายๆพันหลายๆเป็นหมื่นก็มีแต่ว่าวันนี้ของคุณโรจน์โดยจากการที่เรานะฮะตั้งใจทำคุณภาพครับ
ครับครับ นะ ครับ
ก็เลยอยากให้เพื่อนได้ทานทุเรียนที่คุณที่มีคุณภาพแบบนี้ด้วย
ครับครับ
นะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะติดตามตรงนั้นด้วย
คือ คือพี่กบมันไม่ใช่แค่ชิมเนาะ
ครับ
ผมอยากให้เพื่อนๆที่จะสั่งเข้ามาเนี่ย ที่คนที่มีคิดจะสั่งคือเราไม่ได้อยากอยากได้เงินตรงนี้พี่กบผมเองผมอะผมขายลงขายตลาดผมก็ขายหมดอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ ครับ
แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเปิดใจนิดนะครับว่าลองชิมที่ว่าทำแนวทางนี้ ลูกดกขนาดนี้แล้วรสชาติไม่เปลี่ยน
ครับ
เม็ดเล็กไหม
อืม
คุณภาพเนื้อเป็นยังไงทำไมต้นไม่โทรมเพื่อนๆกินลูกกินเนื้อแล้วนะเพื่อนๆจะได้เดินแนวทางนี้
มั่นใจ มั่นใจ
ทำถามว่าทำได้ไงต้นหนึ่งสองร้อยกว่าโลแล้วลงทุนแค่เจ็ดร้อยบาท
ครับ
มันเป็นข้อมูลของเพื่อนๆเองนะผมว่าอยากให้อยากให้เพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ได้ได้เปิดใจเนาะทำในสิ่งใหม่ๆเราจะได้สิ่งใหม่ๆครับพี่กบ
ครับครับครับนี่คือเป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะฮะเผื่อเพื่อนๆอาจจะเอาไปใช้ถ้าเห็นว่าโอเคมันใช้ได้นะผลลัพธ์ออกมาดีเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ได้นะ
นะ นะ ครับ ครับครับฮะ
การตลาดของพวกเราทุกวันนี้จริงๆถ้าของดีนะแค่กินในประเทศก็ไม่ไหว
ครับครับ
นะแค่เพื่อนๆเราในกลุ่มที่ ติดตามพวกเรามาเนี่ย
ครับ
ยังไงของเพื่อนๆขายในประเทศไทยก็ไม่พอ
ครับฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เรากลัวกันนั่นคือคุณภาพเราอาจจะนะคือไม่ไม่ คือในระดับทั่วๆไปครับมันเลยต้องอาศัยการตลาดส่งต่างประเทศ
ครับ
อันนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะครับ
ครับลองดูลองดูครับเพื่อนๆผมเองก็ก็ไม่มีอะไรจะให้พิสูจน์ไม่มีอะไรจะเป็นคำตอบอยากแค่อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับครับแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของร้านค้านะที่เกี่ยวข้องเรื่องนะฮะมียิปซัมอยู่ในมือนะครับอยากจะให้พี่กบนะแจ้ง
ยิบซ้ำเนาะ นะ
เพื่อนๆเราที่ติดตามบางทีอยู่ไกลนะอยู่นครศรีธรรมราชอยู่สุราษฎร์อยู่ปัตตานีมีทั่วประเทศนะพี่กบได้ได้รับข้อมูลการติดต่อมานะทุเรียนมีทั่วประเทศนะครับ
เออเออเออครับ ครับ ศรีสะเกษเนาะศรีสะเกษฮะ
ศรีสะเกษอย่างนี้ครับศรีสะเกษบุรีรัมย์โคราชนะอุดรมีหนองคายมีนะครับ
ทางอุตรดิตถ์อ่านะ ฮะ อุตรดิตถ์อ่า
ชัยภูมิมีหมดเลยพูดไปมีหมดเลยครับเพราะนั้น
ครับ ทีนี้ว่ายิปซัมหาไม่ได้เออ
หาไม่ได้
ยังไงยังไงทางร้านที่มีเนาะช่วยกรุณาติดต่อพี่กบมาหน่อยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะ
เป็นได้ช่วยกันเผยแพร่ครับนะ
ใช่ครับผมจะแจ้งลูกค้าที่
นะ
อุดหนุนอาหารพืชเราเนี่ย
ครับครับ
มีเยอะอยู่นะครับสี่ห้าพันคนนะถือว่าโอเคเยอะมากๆครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ก็ฝากนะฮะเพื่อนๆด้วยครับติดต่อมาได้นะฮะในเบอร์ของพี่กบเลยนะครับ
ฮะ ครับครับ
ขอบคุณคุณโรจน์มากๆสำหรับคลิปวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมมากๆที่ติดตามคลิปเราตลอดมาเลย
ครับ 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 ครับครับ
ที่เรามีวันนี้ได้นี่น้อง
ฮะ
ที่จังหวัดตราดบอกว่าเออ
ครับ ฮะ
เอาแบ่งอาหารพืชไปทำการตลาดด้วยก็บอกว่าโว้นะฮะตอนนี้เห็นบอกว่ายิปซัมเมื่อวานสิบห้าตันหมดเกลี้ยงเลย
ครับครับ ครับ ฮะ อ๋อครับครับเนาะโอ้
อ่าน้องปืนน้องปืน
ช่วยช่วยกันเนาะช่วยช่วยกันเอ่อคืออย่างนี้พี่กบเอ่อ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าธาตุอาหารรองอ่ะที่ไม่ที่ไม่มีที่ไม่ใช่ยิปซัมอ่ะ
ครับ
มันแพงแต่ยิปซัมหนึ่งยี่ห้าโลร้อยกว่าบาทเนี่ยมันถูก
อืม มันถูก
อยากให้ใช้แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรครับ
มันถูกกระสอบยี่สิบห้าโลครับมันใช้ได้แบบ
ครับ ฮะ
มัน
ใครใครที่เข้าใจผมกับพี่กบผิดก็เข้าใจใหม่เนี่ยผมไม่ได้มีบริษัทขายยิปซัมนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ยิปซัมแค่นั้นเองครับเนาะ
ครับไม่มีครับไม่มี ครับนอกจากนั้นคุณโรจน์ก็บอกแล้วนะฮะเมื่อกี้ถ้าไม่มีจริงๆหาตัวตัวเสริมได้
ครับ ตัวเสริมได้ครับโดยดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตเนาะ
อืม คือ ดีเกลือฝรั่งกับแมกนีเซียมซัลเฟตครับเพื่อนๆครับ
ครับ ครับมันมันคือตัวเดียวกันนะแล้วแต่จะเรียกครับ
อืมครับครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณโรจน์ครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโรจน์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกบครับ